ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
น่าจะมีนะตรงนี้น่าจะลองดูแต่ที่ออนไลน์เงียบ เพราะตอนนี้มันเด็กเขมรเดินนะ คน ประจำนี่มันขึ้นไปขับนี่ ยินดีล่วงหน้า มีแต่ ครบนี่ครบสามสิบหรือครบเจ็ดสิบ ต่อไปวันไหนดู
น้ำยังแม่แต่อภิบาลแขกนะ มงแม่อะไรนะ
ขอเพิ่ม ถ้าฝั่งนู้นเราเนี่ยดีฝั่งนู้นต้องแต่อันนี้ที่เป็นหน้าที่ฝั่งนู้นถ้าแต่ตรงนี้มันต้องรวมเลยความมั่นคงของเขตเยอะ
เจมาบอกบอกว่าหรอ
โอ้ขอบคุณ
พูดได้
เนี่ยคนอำเภอไหนคนอำเภอไหนครับ เข้ามาดิ เอาอะไรดูเอาอะไรดู
จับจับเมืองลง
รอยเอกสารยื่นมาแล้วใช่ไหม
ท่านผู้ว่ามาเยี่ยมถึงที่
เอาไปทำอะไรเราทำงานไปทำอะไร ก่อสร้าง เราเรารู้จักเขา ที่หนองคาย
หนองคายหนูก็อยู่อยู่ไม่อยู่สิบเดือนค่ะ
ที่ไหน
แต่ว่ากลายเป็นมันก็ดีถ้ามองมันดีคือกลายเป็นตรงนี้เราเป็นขาเข้าแต่ว่าถ้าคน
เพื่อขยายด้านข้างให้มีที่พักคือ จะได้ เลยแก้ว อ่าเนี่ยเขาถ่ายรูปให้เขาถ่ายรูป
ได้
มามาเนี่ยเนี่ย อย่าหนีหนี อ่าน้ำ
ทำไมร้องไห้ฮะ เออ เนี่ยหลบเลยใครเข้าไทยกี่คนแล้ว พูดได้ไหม กัมพูชาหมดใช่ไหมอ๋อ หมดแล้วนะครับมีอะไรบอกแล้วกันนะฮะ ถึงน้ำจะท่วมเคยท่วมไหมท่วม ทุกปี